สวัสดีทุกท่านนะครับ Unturned นะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Unturned นะครับ ก็ หลังจากที่ ไม่ได้อัพอะไรมานานนะครับ คิดไม่ออก นะครับก็เลย เอ้า เอ้ย โอ้ผมโดนกัด ช่วยด้วย อยู่ที่ไหนบอกผมมาเดี๋ยวนี้
ไม่รู้ครับ แอ่งน้ำแห่งหนึ่ง
ไปแล้ว นั่นแหละ โอ้โอ้โอ้
ในป่าไม่มีซอมบี้นะครับ
ไม่มีครับ เออ
นี่แอ่งน้ำแห่งหนึ่งเนี่ย
โอ้ยผมแย่แน่แย่แน่โอ้ย
ทุกคนไปก่อน
โอ้โห ทำลายประทังชีวิตแล้วครับ งานนี้ อ้าวโอ้เกือบตก เพิ่มเลือดได้ไหม
ไม่กินบลูเบอร์รี่สีม่วงครับ
เอ้ยเอาเบอร์รี่ไหมผมดีกว่าผมเลือดเหลือ20แล้ว
สีม่วงครับ กินไม่ดีครับ
ผมมีมีดพกติดตัว
นี่คุณ
มอร์ฟิน วิ่งครับ เฮ้ยเจอปืนละ
ก็
อ้าววิ่ง แต่รถพวกนั้นมีอันนี้ไหม
ผมเจอหมู่บ้าน
อ๋อ safety อยู่ หน้าตาเหอะไม่มีน้ำมัน รถนี้ขึ้นไม่ได้รถนี้ก็ไม่ได้ ฉีดก่อนมอร์ฟิน
คุณ ผมเป็นอะไร
ผมจะรู้ไหมเนี่ย
หน้าจอมันเป็นสีขาว
แสดงว่าคุณขาดน้ำคุณขาดน้ำ ระวังตายนะ
จะตายแล้ว
ตาย
พี่กดสปาร์ตรงไหนใช่ไหม
รีสปาว
ผมไปเกิดตรงไหนเนี่ย
ไก่ได้ที่แล้วยิง
คุณอยู่ไหนอะ
ผมวิ่งอยู่เนี่ย โหทรมานมาก
ผมจะทำยังไงอะ
อย่างแรกเท่าที่ผมคิดตอนนี้คือสลัดซอมบี้
โอ้เมื่อกี้น้ำมัน84% อาหาร 100% ลืมไปเลย
ตอนนี้ผมไม่เร่งรีบครับ
ถ้าเกิดผมอยู่น้ำอะ
วิ่งหนี สลัดจนกว่ามันจะหลุดให้ได้อะ เฮ้ยถึงละ นั่นละ
คุณ น้อง คุณน้องผมอยู่ไหนอะ
แป๊บนึง
คุณมีมีดพกติดตัวแล้วผมอะ
คาตานะติดตัวมั้ง
ไม่มีเลย ไม่มีอะไร
ผมรู้ว่าไม่มีอะไร เนี่ยซอมบี้อีกเพียบเลย ชน
เดี๋ยวผมว่ายน้ำไปก่อนนะ
ชน ตายบึม นั่นแหละ เอา
ผมน่าสร้างความสะอาดมา ของงานที่ผมเล่นไปแล้วได้คาตานะได้อะไรมาเยอะมาก
ที่เหลือผมวิ่งดีกว่า
คุณ ผมจะทำไงดีอะ หมวกแสงก็ยังมี
ก็หาสิ
แล้วของจะไม่หายไปหรอ
โอ้ยโดนตบแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เก็บมาทำไมเนี่ย
เขียนไอ้อาหารไม่สุดเลย
โอ้ยเรือผมเหลือ10แล้ว
ในตัวผมไม่รู้อะว่ามันมีขวดน้ำอยู่ไหมอะ
มี
มันก็สวยแล้วอะ โอ้ยถ้าเกิดมืดซอมบี้จะอยู่ในป่าไหมอะ
โอ้โห ไม่ เฮ้ย swap magazine เก็บมาก่อน สวิป อ๋อ reload ดิ
ไม่ผมทุบหินถึงงั้นไม่ได้สักทีอะ
ตกใจเสียงซอมบี้อยู่นะ
แต่หินอะ
อ๋ออยู่นี่
อะไรเหรอ อยู่นี่ใครอยู่ไหน
ซอมบี้ซอมบี้
ฮะ นั่นแสงอะไรอะ
แสงอะไรผมไม่เห็นผม หน้ามืด
ไม่รู้
อ๋อ อ๋อแสงพระอาทิตย์ ห่วย
อืม
อ๋อเลเวลแมกกาซีน
ไม่มีอะไร
โอ้ยรู้แต่หลุดบ่อยมากเลยเนี่ย เฮ้ยเจอลูกธนู no space ทิ้งไป ทิ้งไป เก็บไว้เผื่อต้องใช้ เอ้ากดผิด
สร้างไฟใหม่มา
ไม่ได้ผมบอกแล้ว
ทำไมมันถึงไม่ได้อะ
ไม่งั้นของจะหาย
เนี่ยของหายไปละ
เฮ้ยคอป สวิฟแมกกาซีน
คุณผมไม่เจอคุณนะ
เฮ้ยอะไรโน้ตเก็บ อะไร เขียนว่าอะไรดี เอ้ย เขียนแค่นั้น ไม่รู้เผื่ออะไร มีโน้ตตกกลางถนน ไหนไหน เอ้ยปลด safety กระสุนเหลือนัดเดียว ไม่ตายครับ วิ่งกลับไปเอากระสุน
ในนั้นก็มีกระเป๋า
โอ้ย ผมรู้ละทำไง เร็วๆสิ stamina ขึ้นขึ้น ขึ้นดีมาก
หนูไม่เจอ
เอาละใส่กระเป๋าก่อน วิ่ง วิ่งไปเอา Swift Magazine นะครับ reload นั่นละ
คุณอยู่ไหนอะ
ยิง เรียบร้อย
คุณได้อยู่ที่นั่นปะ
ผมอยู่ที่เมืองเดิมเนี่ย
เมืองแรกที่เจอใช่ไหม
ฮะ
เมืองแรกที่เจอใช่ไหม
เมืองแถวบ้านผม
ฮะ บ้านคุณเหรอ
ก็บ้านก็โอ้ยซอมบี้อยู่ไหนอ๋อเจอ
คุณมีบ้านเหรอ
ไม่มี โอ้ผมต้องการยามากเลยตอนนี้
ผมเสียดายคาตานะ หายากด้วยอ่ะ โอ้
คุณดูเลือดผมก่อน
น้องมา ผมเสียดายของร่องหาไม่ได้อะ
ใส่อันนี้ดีกว่าไม่ชอบอันนี้ทิ้งไป โอ้ย ต้องหา Swift Magazine อีก แครอท มาเป็นบอลเก็บไว้เพื่อเอาไว้ตีซอมบี้ โอ้ย
เพื่อนของคุณให้คาตานะไม่ใช่
ไม่ผมหาเจอ
เพื่อนของคุณให้คาตานะกับผม
เอาเหรอ เออลืมไปเลยว่าเรายังไม่มีเสื้อ พิงเชิ้ตใส่ไปก่อนแล้วกัน
แล้วก็มีเสื้อหมวกแสง